มีกลิ่นหอมอยู่แล้ว เป็นน้ำเปล่าที่แล้วมันไม่ใช่กลิ่นหอมแบบน้อยๆหรือมากเกินไปเป็นกลิ่นหอมที่แบบมันกำลังอร่อยมากๆเลย คืออยากให้ทุกคนได้แบบลองชิมกันดูมากๆเลยฮะใช่
ไหนๆเราชิมโชว์
อร่อยอร่อยตัวผมเนี่ยชอบชอบทั้งไทย
สักหนึ่ง อืม
ได้ลองกินกันยัง ได้ลองกินยังต้องลองดูพี่ยิ่งกลิ่นพีชเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะชอบเพราะมันอร่อยจริงมันเหมือนความรู้สึกมันกลายเหมือนมันเหมือนกินน้ำผลไม้แต่ว่าเรามั่นใจได้เลยว่ามันคือ น้ำแบบเครื่องดื่มน้ำเปล่าที่แบบว่าไม่ได้มีน้ำตาลไม่ได้อะไรแล้วเราสามารถกินได้ทั้งวันแล้วก็รู้สึกสดชื่นได้ด้วยครับผม
วันนี้เรามีการร้องเพลงด้วยเนาะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นคะ
เลือกเพลงมาผิดเลยนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าเราก็พอทราบแล้วครั้งหน้าสมมุติเวลาเราไปงานที่เป็นแบบแนวแบบใช้ backing track นะหรือว่าแบบเป็นแนวผู้ใหญ่อยู่เยอะเราก็คงต้องไม่เอาเพลงว้ากมา เพราะว่าพอเราร้องเพลงว้ากเราไม่กล้าเปล่งเสียงออกไปนะครับเกรงใจคนข้างหน้าเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทำให้สนุกที่สุดแล้วก็วันนี้อากาศอาจจะร้อนหน่อยนะเหงื่อแตกเปียกทั้งตัวเลย
เรารู้ไหมตอนแรกว่าสถานการณ์มันจะใกล้
ไม่ผมเกรงใจผู้บริหารมากว่าเราจะว้ากใส่ปุ๊บเราก็เอ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนค่อยไปว้ากที่บ้านวันนี้
ขนาดไหน
ได้ซ้อมมาไหมครับ
ไม่ค่อยได้ซ้อมครับก็อย่างอีกเพลงหนึ่งก็คือเรียกว่าไม่ได้ซ้อมแต่คือเราของผมไม่ค่อยมีใครคาดหวังในตัวผมอยู่แล้วในเรื่องอะไรพวกนี้นะในงานอื่นอะไรเราก็อาจจะจริงจังแต่ว่าในเรื่องแบบความสนุกเพราะเราเป็นแบบเราอยากขอมาร้องเล่นกันด้วยแล้วก็ดีใจมากได้น้องมุกมาช่วยร้องเพลงให้มันจบไปได้นะครับผม
เพลงคู่เลยค่ะแนททำไมถึงเลือกเพลงนี้มา
เพลงคู่เลือกเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงที่ผมหลายคนชอบแล้วก็เป็นเพลงที่แบบเสียงเขาได้ด้วยร้องได้แล้วก็จำง่ายด้วยก็เลยเป็นเพลงที่รู้สึกว่าแบบอยากให้เขาได้ร้องทะเลสีดำอะ ทะเลสีดำ
ครั้งแรกปะคะที่ร้องคู่กัน
ครั้งแรกที่อันนี้เป็นงานแรกที่ออกเพลงร้องเพลงคู่กันเลยครับผมเขาก็ตั้งใจซ้อมมากนะครับใช้เวลาซ้อมอยู่อาจจะไม่กี่วันเพราะเขาเก่งเก่งเรื่องแบบจำแล้วก็ออกเสียงอะไรอยู่แล้วก็เลยเป็นการเข้าใจแล้วก็เป็นการเรียบเรียงที่ง่ายอะไรเงี้ยครับผม
ทำไมกามินถึงแบบว่าจำภาษาไทยไวขนาดนี้
ไว้
약간 태국어를 왜 빨리 외웠는지
아니에요. 저는 그렇게 생각 안 하는데 그렇게 생각을 해주시니까 더 감사하고 저 아직 많이 많이 몰라요. 진짜 단어 조금씩 조금씩 열심히 노력하고 있으니까 <laughs> 더 지켜봐 주세요.
ก็ตัวส่วนตัวกามินเองไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งหรือว่าจำได้เร็วนะคะ แต่ว่าก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบคิดว่าเขาเรียนรู้ได้เร็วค่ะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะเรียนรู้ไปทีละคำสองคำก็ยังอยู่ในช่วงขั้นตอนการเรียนรู้ไปค่ะ
ครับ
ตอนซ้อมนี่มีแน็กพี่แน็กเขาควรแบบว่าซ้อมช่วยซ้อมสอนแน็กช่วยซ้อมไหม
찰리가 연습을 도와줬는지 태국어를 가르쳐
Yes. Yes.
ไม่หรอกผมจะใช้วิธีว่าเวลาแบบเราร้องเพลงอะไรแล้วเขารู้สึกแบบว่าเอ้ยถ้าเขาชอบเนี่ยเขาจะไปร้องในไลฟ์แล้วพอแบบเราจะดูแฟนคลับของเขาว่าแบบว่าอยากให้เขาร้องเพลงอะไรอยากให้เขาแบบว่าใช้เสียงประมาณไหนเราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเออพอเขาตั้งใจร้องแล้วเราก็อยากให้มันแบบ ดีอ่ะเหมือนถ้าบางคนฟังนะอาจจะนึกว่าเป็นคนไทยร้องด้วยเลยนะเพราะว่าเขาร้องแบบได้ก็เหมือนคนร้องเพลงทั่วไปเลยอะไรเงี้ยนี่ขนาดแบบว่าฝึกน้อยนะถ้าฝึกจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ฝึกเองด้วยนะครับเขาฝึกเองเขาจะมีสมุดโน้ตของเขาที่แบบว่าคอยจดเนื้อเพลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ต้องยกความไปนี่แหละว่าเขาแบบเขาเป็นคนตั้งใจไม่ตั้งใจไม่ได้อยู่แล้วก็ดูคนไทยให้ใจเขาขนาดนี้ถ้าไม่ตั้งใจก็โอ้โหไม่ดีอะใช่ครับผม
มาอยู่ไทยกี่วันแล้วคะมีศัพท์มีสอนภาษาอะไรกันไหม
อยู่ไทยกี่วันแล้ว อยู่ไทยกี่วันแล้ว
อยู่ไทยกี่วันละ
태국에 며칠 있었는지
오,
10 no 10 day
2 week, maybe 2 week, 2 week, 2 week.
ประมาณ2 สัปดาห์นะคะ
จะ20 วันแล้วแหละ
3ละ
เพราะว่าจะ20 วันแล้วมาตั้งแต่วันที่
มาตั้งแต่
넘 었나?
10 ครับผมใช่
아, 그래 요?
จะ 20 วันแล้วจะ20 วัน
아, I don't know.
แล้ว เพราะทำงานทุกวันจำไม่ได้ <laughs> น่ารักน่ารักครับ
เขาชอบร้องเพลงค่ะพี่แน็กแบบอยากจะให้เขาแบบร้องทำเพลงของตัวเอง
นี่จริงๆอ่ะก่อนเข้ามาเนี่ยผมคุยกับเขาก่อนเลยว่าผมอ่ะจะทำเพลงให้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเพลงเนี่ยมีหลายคนที่ชวนเขาทำอ่ะนะแต่ว่าของผมก็จะเป็นการทำเพลงที่แบบ ทำให้จริงๆ100%นะครับผมไม่มีสัญญาไม่มีใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้มีแบบ รายได้ใดๆทั้งสิ้นผมเวลาทำเสร็จก็จะโยนเข้าช่องเขาเลยโดยที่แบบเราไม่ได้หวังอะไรใดๆเลยแค่ว่าได้ร้องเพลงคู่กันมันก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆแล้วทำทั้งเพลงเดี่ยวเพลงคู่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ในรอบนี้เนื่องจากว่าไม่มีเวลาแม้แต่เวลาแบบ ซ้อมหรือไปไหนกันมากมายก็คงต้องให้เวลาที่แบบงานเขาแบบได้พักผ่อนเงี้ยเราก็จะมาเร่งทำอะไรตอบแทนคนดูกันครับ
จะได้ฟังเมื่อไหร่
โอ้อยากทำจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้ต้องเป็นเวลาที่ปล่อยแล้วตามหลักนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้เอาแค่งานให้เขาไม่เหนื่อยเกิน ไม่เหนื่อยหรอกเพราะว่าที่นู่นบางทีงานอื่นๆที่เขาทำมันอาจจะเหนื่อยกว่าหน่อยแต่ว่ามาที่นี่ก็คือว่า มันก็เป็นงานที่เขาน่าจะชอบด้วยเพราะเราจะถามตลอดเราจะแบบพยายามไม่บังคับใดๆในสิ่งไหนก็จะถามตลอดว่า today happy ไหม
Yes, happy.
ก็จะถามตลอดว่าวันนี้ดีไหมวันไหนไม่ดีอะไรไม่ดีตรงไหนแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับผมก็พยายามจะทำผลงานให้เขาให้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
ก่อนหน้านี้พี่แน็กบอกว่าอยากพาเขาแบบออกไปทานข้าวข้างนอกได้มีโอกาสพาไปยังบ้างยัง
มีตามจริงก็มีครับผมเราก็มีโอกาสได้ออกไปกินกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย
ผู้ชาย
กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย
고추
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
고추
อร่อยกุ้ยช่ายอร่อย
I
กุ้ยช่าย
I was eat. No?
No before eat ด้วยกันอ่ะ <laughs> กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
Oh,
จำไม่ได้
I forget.
<laughs> ลืมกินเยอะเอาจริงต้องบอกว่ากินเยอะมากแล้วผมก็เป็นคนที่เก็บของเหลือกินต่อด้วยนะครับผมต้องบอกว่ากินวันหนึ่งเยอะมากเยอะจริงๆถามเต้เลยตอนนี้ผมกินวันหนึ่งคือแบบ ข้าวอย่างเดียวเกิน10 จานแล้วก็คือเราก็ไม่ใช่ตัวผมเดียวตัวทีมงานอะไรเงี้ยที่แบบว่าอยากนำเสนออาหารใหม่ๆอาหารใหม่ๆคือวันหนึ่งคือเป็น100 เมนูอะแต่ละอย่างอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็กลับวนมากินอะไรที่ง่ายๆเหมือนเดิมเป็นคนที่กินง่ายโชคดีตรงที่ว่าอาหารไทยถูกปากมากเขาบอกว่าเรื่องนึงที่ทำให้เขาอยู่ประเทศไทยได้นานและอยากอยู่ก็คือเรื่องอาหารเนี่ยมันสำคัญมากๆอีกเรื่องนึงเลยด้วยอะไรเงี้ยครับ เข้าใจ
เข้าใจ
อ่า ดี
แล้วที่ว่าจะกลับช่วงเมษานี่คือประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ตัวผมยังไม่ทราบวันชัวร์อะไรมากมายนะแค่ว่าก็ให้เขาได้กลับไปทำงานที่นู่นด้วยได้ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีเนาะแล้วก็ได้ไปแบบเคลียร์งานเพราะว่าคือเขาอยู่ที่นู่นมานะเวลามาที่นี่มันก็ต้องมีเวลากลับไปทำงานไปพักผ่อนไปเจอครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
เราอยากไปไหม
อยากไปอยากไปอยากไปถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ตามไปด้วยครับผม
ก็คือไปรอบนี้ก็กลับไปทำงานที่เกาหลีเจอครอบครัวแล้วก็จะกลับมาไทย
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวดูว่าแบบว่างานเขาที่นู่นนานเท่าไหร่ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือให้เขาได้ไปใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาได้ไปแบบว่าได้ไปทำงานของที่นู่นเพราะว่าโอกาสเนี่ยมันดีทั้งสองฝั่งอะไม่อยากให้แบบตัดโอกาสฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะเนาะพี่เนาะมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขามากๆเลยใช่ อืม
อย่างตัวพี่แน็กจะไปกับเขาด้วยไหม
ยังไม่ได้ไปรอบแรกเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขาทำงานหนักมากๆในช่วงแรกที่ต้องกลับไปนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะที่มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็เราก็อาจจะตามไปหรืออะไรเงี้ยก็ให้มันเป็นไปตามที่ว่าต่างคนต่างว่างก็ไปกันได้ครับผม
อย่างตัวแบบว่าคุณแม่ของพี่แน็กเขาเอ็นดูกามินมากเขาตัวเขารับรู้
อืม แม่ผมน่ารักแม่ผมเพื่อนผมผมทำอะไรมีความสุขแม่ผมก็มีความสุขด้วยครอบครัวผมก็มีความสุขด้วยแค่นั้นเองไม่มีอะไรพิเศษอะไรมากมายเลย
อย่างแม่จีก็
แม่จีดอะจีสบูเถื่อน
ชอบเรียกแบบว่าลูกสะใภ้
เรียกด้วยเหรอไม่มีแม่ผม
มี
แม่ แปลว่ามีคนบังคับให้เรียกแน่นอน100%ไม่ใช่แน่นอนแม่ผมไม่ได้เป็นแนวแบบเรียกแบบลูกสะพ้งลูกสะใภ้น่าเป็นใครไปโยนคำถามหรือแบบว่าเป็นลูกสะใภ้ไหมอะไรมากกว่าแม่ผมเป็นคนน่ารักแล้วก็ไม่พูดอะไรที่มันเกินเลยตามความจริงเขาจะเป็นคนที่พูดปกติก่อนแล้วถ้าใครไปเสริมก็อาจจะตอบคำถามอะไรนั้นไป
อย่างตัวกามินเองเขาแบบว่าเขารู้สึกไงบ้างว่าบ้านพี่แน็กก็คือต้อนรับดีมากๆเลยค่ะ
มันไม่ได้มีอะไรดีอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกพี่แล้วก็ต้อนรับกันแบบคนปกติทั่วไปเขาก็คือคนปกตินะครับใครจะไปโอเอหรือมองอะไรให้เขาเป็นเด็กเลยผมก็ไม่ได้สนใจผมก็มองว่าเขาก็คือคนปกติคนหนึ่งที่เราก็ควรให้เขาเป็นคนปกติคนหนึ่งเหมือนที่ผมเป็นคนปกติคนหนึ่งถึงจะไม่ปกติกันบ้างในบางช่วงนะครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่มีความสุขสำคัญที่สุดสำหรับผมคือไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรที่มันเกินไปผมอยากให้มันเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักสบายสบาย
สบายสบาย
สบายสบาย อยู่นานๆดีที่สุดครับ
เนี่ยตอนนี้กระแสค่อนข้างบูมเลยเนาะคู่เราเป็นยังไงบ้างคะแฟนคลับ
ดีใจมากก่อนอื่น ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณแฟนคลับ
Yeah, ขอบคุณกามิน FC ชาลี FC everyday ขอบคุณค่ะชลคุณชลคุณมีความสุข
อืม ขอบคุณ อืม
thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆวันจริงๆที่แบบมาคอยสนับสนุนเราหรือว่าแม้แต่บางคนที่แบบเดินทางมาไกลมากซึ่งมันไม่ใช่ มันเหนื่อยนะผมยังเกรงใจบางคนเลยนะที่แบบว่าเดินทางมาจากเชียงใหม่มาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าจริงๆคือถ้ามันได้เจอแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีให้เป็นกำลังใจให้กันที่บ้านนะพวกเราสองคนก็พอใจมากๆแล้วส่วนใครถ้าว่างจริงหรืออะไรก็ค่อยมาเจอกันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดใช่ผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาสเราเพราะว่า เราสองคนแล้วก็มีโอกาสอีกมากมายที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับก็อาจจะแบบว่า ขอรับโอกาสหลายๆอย่างไว้ให้ตัวเขาด้วยให้เขาได้ทำที่สุดเพราะว่าเขาบอกอยากทำงานแล้วก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนเข้าใจในหลายๆเรื่องด้วยครับ
พี่ได้อีกประเด็นหนึ่งที่กามินชอบแบบว่า
ตอนไลฟ์สด
กัดเรา เออแบบว่า
ทำไมนะ
ชอบกัดแขนเราในไลฟ์สด
กัด
เงียบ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 
เหยียบเท้า
เอออยู่หน้ากล้องไม่เงียบโชว์บ้างอะถามเข้าไปดิ
카메라 앞에서는 왜 안 깨무는지
ทำไมเวลาออกสื่อปุ๊บ ไม่ซ่า
제
ทั้งคู่
애정 표현이에요.
เป็นวิธีแสดงความรักอย่างหนึ่งนะคะ
제 방식이 그런 식인 것 같아요. 제가 살면서 느껴본 결과 제 방식이 뭔가 좋아하는 사람한테 그런 식으로 표현을 하는 것 같아요.
ก็คือจากไลฟ์สไตล์แบบว่าเป็นสไตล์ของเขาเองประจำตัวที่แบบรู้สึกว่าจะแสดงความรักออกมาแบบนี้กับคนที่ชอบ
หมายถึงเหยียบเท้าด้วยเหรอ
แต่เนี้ยคนที่ชอบ
ดีใจดีใจมากชอบเหยียบเท้าด้วยเหยียบเท้าตอนแรกก็นึกไม่รู้ตัวหลังๆนึกว่าน่าจะรู้ตัวนะคู่แล้วแหละเหยียบเท้าก็ดีนะเป็นอะไรที่ก็รู้สึกดีจริงๆนะพี่มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วเราก็ละลายพฤติกรรมเราด้วยที่ผมไม่เคยเป็นแนวๆนี้มาก่อนก็ได้มีโอกาสถือว่ามันจะอยู่หน้ากล้องคนดูเยอะแยะมากมายจนตอนนี้มันชินไปแล้วพี่มันรู้สึกแบบ เฮ้ยตั้งสติได้ก็ขึ้นนึกได้อ๋อนี่มันมีคนดูเราอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วก็มันเป็นภาพแบบความทรงจำที่ดีสำหรับผมนะมันก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักน่ารักบอกเข้าหลังกล้องเล่นบ่อยๆแบบนี้บ้าง
รู้สึกดีที่เขาเหยียบเท้าหรือรู้สึกดีที่เขาบอกว่าเขาชอบคะ
카 메라 뒤 에서 도
เหยียบเท้าเหยียบเท้า มันรู้สึกแบบเฮ้ยสบายดีตัวติดกันบ้างอะไรเงี้ยน่ารัก
ท้ายฝากงาน เดี๋ยวพี่แน็กเดี๋ยวเหมือนมีเขาวิเคราะห์ว่าเหมือนเราจับมือด้วยกันแบบว่า อะไรนะ
เขาบอกว่าช่วงเนี้ยแบบว่าไลฟ์สดอ่ะมันเริ่มหวานขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยสังเกตว่า สถานะสองคนอ่ะเราขยับแล้วหรือยัง
ขยับไหมผมก็ยังไม่รู้สำหรับผมอะสำหรับผมก็จะพูดเหมือนเดิม <laughs> มันจะเป็นยังไงก็ยังพูดเหมือนเดิมผมก็มีคนเดียวนะก็น่ารักน่ารักคุยคนเดียวให้เกียรติคนเดียวจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างนะครับผมส่วนเขาก็มันก็น่ารักนะผมว่าการทำงานของเราก็คือแต่ละวันมันก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นได้เจอกันมากขึ้นได้ใกล้กันมากขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ดีอะพี่ใช่ผมไม่รู้ว่าจะเขินทำไมใช่ไหมนึกออกว่า ผม31แล้วพี่แล้วเขาก็โตกว่าผมนิดนึงด้วยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไร ที่น่ารักอ่ะไม่ได้แบบตัวผมไม่ได้ปิดบังอะไรมีอะไรน่ารักน่ารักก็เป็นอะไรที่ดี แค่ว่าก็ไม่ให้อะไรมันเกินเลยมากเกินไปนะตอนที่คนเห็นนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
แต่ก็มีแอบมุ้งมิ้งกันหลังกล้องอะไร
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างตัวผมเนี่ยอาจจะมุ้งมิ้งจนง้องแง้งด้วยบางที <laughs> แต่มันก็เป็นอะไรที่แบบนั่นแหละนั่นแหละเรานานๆได้มีโอกาสเป็นแบบนี้ได้เป็นอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่ารักดีขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีหนึ่งขอบคุณมากๆเลย
แล้วอย่างตัวกามินอยากถามพี่กามินว่าพี่แน็กขี้อ้อนไหม
찰리가 애교를 자주 부리는지
애교는 안 부리는 것 같아요. 애교가 막 많진 않은 것 같아요. 근데 츤데레는 있어요. 그러니까 자상하고 잘 챙겨주기는 해요. sweet하다고 해야 되나? 근데 애교는 그러니까 많지는 않은 것 같아요.
พี่แน็กไม่ได้เป็นคนขี้อ้อนไม่ค่อยขี้อ้อนเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบออกแนวซึนซึนซึนเดเรปากไม่ตรงกับใจนิดนึงแต่ว่าก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็แบบคอย take care ดีตลอดเป็นคนที่ sweet มากค่ะ
라이브에서는 막 장난기도 많고 장난꾸러기긴 한데 실제 성격은 약간 남자다운 게 있어요.
ตอนไลฟ์อาจจะแบบขี้เล่นนิดนึงขี้แกล้งหน่อยแต่ว่า ก็คือเวลาเห็นจริง ๆ ก็จะเป็นคนที่แบบเป็นสุภาพบุรุษมากเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะ
ได้ได้